ครับ
ไปวันนี้เราจะไปนาไปขายตะไคร้กัน
ไปขายตะไคร้ครับวันนี้
ไป ไปเลย ไปสิ
ไป ไปก่อน
ไปเลยเร็วๆเข้าหนูต้องปั่นก่อน
อ้าว
โอ้ยตามไม่ทันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปขายตะไคร้กัน วันนี้
อะไรอ่ะ
มื้อนี้เฮาสิไปขายตะไคร้เนาะก้าวเนาะ พอเราเฮาตัดไปแล้วเมื่อวานนี่เนาะ
ใช่ครับ
วันนี้จะต้องไปขายตะไคร้
มีดอกบัวชมพู
ลูกค้ากำลังจะมาเอาตะไคร้ ไปสิปั่นไปเลย
เอาตะไคร้มาจัน
อ่า
เอาตะไคร้มาขายวันนี้
ใช่เดี๋ยวเรามารอลูกค้าไป ปั่นไปก่อนเลยเร็วๆ ตกคลองนะระวังตกคลองนะ โอ้โหดูเขาเลี้ยงวัวขาย
เอาคน
ไปเลยรีบไปแล้วเลย
บอกไป
ไม่ทันแล้วนะป่านนี้เขาโทรหาปู่แล้วไปนา
ยังไม่พอ
ไปขายตะไคร้กันมาเนี่ย เมื่อวานตัดแล้วทั้งวัน วันนี้ต้องเอาวันนี้จะส่งลูกค้า
อ้า ว
ไปก่อนแล้วนะ
ไปเลย
ไปเร็วๆเข้า
อ้าวไปดิ อาจมไม่เล่น
หยุดหยุดอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ไหวแล้วเหนื่อยเนี่ยเร็วๆ เก้า
เอา ทำไมอ่ะ ไม่เร็วเกิน
เรากำลังอัดคลิปอยู่นะเราจะมาโอเอไม่ได้นะ
โอ๊ย จะถึง
เมื่อคืนนี้โทรหาแม่แม่รับปะล่ะ
นั่ง
ทำไมอ่ะ ฮะ ถ้าโทรหาพ่อพ่อรับเปล่า
รับ
ตกหลุมตกหลุมครับพี่น้อง
แม่ มันขึ้นได้แต่เอาไหมอ่ะ
หยุดไปปั่นไป ไม่ถึงง่ายหรอกครับท่าน
ไปต่อ
ใส่เสื้อทรงยังแบดด้วย ร้องเพลงทรงยังแบดให้
ส่งยิงแป๊บแป๊บยิงแป๊บบอกเอาไปตัวใจตาเลยมันจะเป็นเพลงที่เกิด ถ้าจะมือเธอจะคนแรกนั้น ของชายจะเป็นไหม คนนี้ จองไว้ อยากให้เขา หัวเสือแล้วเขาก็กล้าที่เข้าใจคุยอยากแกนี้ ออกถ้าเธอตอบมาแบบเธอไม่ชอบคนส่ง ส่งยังแบบแค่จริงแบบเอ มาเอ็นกับเจ้าแบบ จะเป็นนุ่มบ้า บอย บ้า บอยส่งยังบ้าจะกินบ่โอ้ไม่ละ โอ้ย ต่อต่ออย่างห้าห้าห้าคนเยอะเยอะหน่อยชื่อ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 อาจารย์น่าใจแบบมันมันยากจัง คนนี้ จองไว้ อยากให้เธอพบเจอ ข้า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 ที่เจ้าไปคุยอย่างแบบนี้ อ๋อพัดต่อตอบมาวัดต่อไม่จับวัดตรงนี้ ตรงยังบ้าถ้าถึงบ้าต่อไม่อินกับเจ้าบ้า จะเป็นนุ่มบ้า บอย บ้า บอยตรงยังบ้าถ้าถึงบ้าไปต่อไปจะไปบอกที่คอย นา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  นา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 จะเป็นนุ่มบ้า บอย บ้า บ้าส่งยังบ้าถ้าถึงบ้าไปจะไปจะไปบอกที่คอย
บอกปู่สิทำไมต้องเปิดไฟรถไว้ด้วย บอกปู่สิตะโกนบอกสิ ตะโกนบอกปู่ยัง ก็เสียบกุญแจไว้ทำไมต้องต้องไม่ปิดล่ะ เปิดไฟไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ้าวถอเอาไปสิ โอ้โห โอ้เร็วๆ ไปสิ ไป
อยากปั่นไป
เปิดประตูให้ปู่เปิดประตู เร็วๆเข้า เราจะมาขายตะไคร้วันนี้ ดอกไม้สวยงามมากของยายแทน ส่งยังแบดแซดยังบอย เอารถมาจอดไว้ก่อน จอดไว้ตรงนี้นะครับรถ
โอ้มันมี ย่ามันมีผึ้งนะ
โอ้ยดูสะเอาจอดสิจะไปไหน
ไม่มีผึ้งไม่จอดตรงนั้น
จะไปจอดตรงไหน เร็ว จอดตรงนั้นก็ได้ มีตัวนิ่มด้วย มาเร็ว อย่าไปเอาไม้ไปเคาะมันนะ มันไล่
มันไม่ถึง
มันจะไล่เอานะ เด็ดอะไร
เด็ดยอดกระท้อน
เอ้าแกเด็ดทำไมอ่ะ เด็ดให้มันแตกเหรอ
ย่าน้ำเต็มสระแล้ว
<laughs> น้ำเต็มสระดูมะม่วง ดูมะม่วง ดูมะม่วงนะคะ เราก็ เป็นการเป็นงานสักหน่อยวันนี้ ไหนมาดูตะไคร้เปิดตะไคร้ออกแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้เรามาขายตะไคร้ ตะไคร้นะครับพี่น้อง รอลูกค้ามาหาตะไคร้ เอาก้าวบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย จ้าบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ให้ดูด้วยครับ